100 ปี ชาติการหลวงพ่อพูนละสังขาร พระเดชพระคุณหลวงพี่น้ำฝน นำศิษยานุศิษย์ถวายความกตัญญูกตเวที จัดพิธีมหามงคลยิ่งใหญ่ ไหว้ครู ครอบครู องค์ท้าวเวสสุวรรณ เทพเจ้าแห่งเงินตรา ราชาแห่งโชคลาภ ขจัดสิ่งอัปมงคล วันจันทร์ที่ 4 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2555 เวลา 9:09 น.อนุรักษ์สานต่อประเพณีได้ที่วัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม สอบถามรายละเอียดโทร 034 2500 77-9 087 698 4777 081 442 4262